ด้วยปัญหาเศรษฐกิจ การเมือง สังคมของเมืองเชียงใหม่ ที่ปรากฏอยู่ทุกวันนี้ คณะผู้แทนนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆ ได้ร่วมกันวิเคราะห์แล้วว่า ปัญหาดังกล่าวได้ส่งผลไปยังนักเรียนในทุกครอบครัวแล้ว การสร้างจิตสำนึกสาธารณะ และการสร้างวินัยให้เกิดขึ้นในจิตใจของเด็กๆทุกคน น่าจะเป็นความหวังใหม่ของสังคมเชียงใหม่ และสังคมไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ คณะกรรมการนักเรียน เขตพื้นที่การศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง เป็นองค์กรนักเรียนที่ผ่านกระบวนการเลือกตั้ง มีวัตถุประสงค์ที่ส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตย คุณธรรม จริยธรรม และความคิดสร้างสรรค์ให้แก่นักเรียน โดยเริ่มต้นจากโครงการทำดีเพื่อเชียงใหม่ ซึ่งเป็นการสร้างจิตอาสา ฝึกการคิดเก่ง พร้อมกับทำความดี และมีการขยายผลจากโรงเรียนสู่ระดับอำเภอ ในที่สุด คณะกรรมการนักเรียนของเราได้คิดต่อยอดกิจกรรม โดยประสานงานกับประธานนักเรียนในแต่ละโรงเรียน จัดทำโครงการ มหกรรมจิตอาสาพัฒนาเชียงใหม่ ซึ่งมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง การประชุมวางแผนการทำงานอย่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการ ด้วยจิตอาสาที่มีอยู่ในตัวเราทุกคน และการจัดประสบการณ์ส่งเสริมให้คิด วิเคราะห์ และวางแผนอย่างเป็นระบบ ทำให้เรารวมตัวกัน โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง กำแพงทางความคิด ปัญหา และเงื่อนไขต่างๆ ถูกทำลายลง สร้างสมานฉันท์ที่ดีได้ภายในเวลาไม่กี่นาที สอง เราขอเข้าพบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และหัวหน้าหน่วยงานสำคัญ เพื่อแนะนำโครงการ ขอรับความช่วยเหลือ และรับฟังข้อคิดเห็น ที่เป็นประโยชน์ในการทำงาน ขั้นตอนนี้พิสูจน์แล้วว่า ผู้ใหญ่หลายท่านให้ความสำคัญ ให้โอกาสต่อความคิดและการทำงานของเด็กๆเสมอ สาม เชิญผู้บริหารและครูฝ่ายกิจกรรมในโรงเรียน รับทราบ สนับสนุน ให้โอกาสประธานนักเรียนทุกคนไปเชิญชวนนักเรียนที่มีจิตอาสาเข้าร่วมโครงการ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เปิดเวทีให้คณะกรรมการนักเรียนปฏิบัติจริง ในวันพุธที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในที่สุด วันนั้นก็มาถึง ประธานนักเรียนระดับมัธยมศึกษาของโรงเรียนต่างๆ กว่า สามสิบ โรงเรียน ทั้งสังกัดสพท เอกชน เทศบาลนครเชียงใหม่ นำนักเรียนเดินรณรงค์การแก้ปัญหาเมืองเชียงใหม่ บนถนนห้าสาย ขอให้ทุกฝ่ายช่วยกันแก้ปัญหาสำคัญของเมืองเชียงใหม่ คือ การป้องกันยาเสพติด การใช้รถให้ถูกกฎจราจร การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ยุติการใช้ความรุนแรงในเด็กและสตรี การส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมล้านนา ทั้งนี้ ขบวนบนถนนทุกสาย มุ่งสู่จุดศูนย์กลาง ณ ลานประตูท่าแพ กิจกรรมวันนี้ประกอบด้วย พิธีเปิด และการกล่าวคำปฏิญาณของนักเรียน การมอบเกียรติบัตรผู้มีอุปการะคุณ การแสดงของนักเรียน การจัดนิทรรศการ และการทำความสะอาดถนนรอบคูเมือง ทุกขั้นตอน คณะกรรมการนักเรียน และนักเรียนที่มีจิตอาสา เป็นฝ่ายดำเนินกิจกรรมทั้งสิ้น โครงการนี้ประสบความสำเร็จในเชิงปริมาณ มีนักเรียนเข้าร่วมกว่า สองพัน คน แต่ก็ยังมีปัญหาและอุปสรรคอยู่บ้าง ผลการทำงานด้านคุณภาพ ทำให้คณะกรรมการเข้าใจ เรื่องการคิด วิเคราะห์ และแก้ปัญหางานในสถานการณ์จริง ทำให้เราเข้าถึงคำว่าสามัคคีธรรมในทางปฏิบัติ ที่สำคัญ เราไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆ เพราะไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่ไปกว่าการทำหน้าที่ การทำดีเพื่อบ้านเกิดเมืองนอนของตนเอง ความภาคภูมิใจในตนเองต่างหาก คือความสำเร็จในขั้นต้นของชีวิต นอกจากนี้เราได้ค้นพบการพัฒนาคุณธรรม ด้านความเสียสละ มีน้ำใจ อดทน ความรับผิดชอบ ความสามัคคี ความกตัญญู อย่างเป็นรูปธรรม
สมควรแก่การยกย่อง
ทำให้นักเรียนกว่า
อย่างยิ่งในครั้งนี้
สองพันคนรู้ว่า ไม่ใช่ทำดีแล้วต้องได้ดี
เพื่อขอแสดงความชื่นชม
แต่ทำดีแล้วดี
และขอขอบคุณจริงๆในฐานะที่เป็นคนเชียงใหม่
ตามหลักการของศาสนา ที่เรานับถือ
ในฐานะที่เป็นตัวแทนของคนเชียงใหม่ในฐานะที่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ลูกๆทั้งหลายทำได้ ดีมาก
ในนามของนักเรียนทุกคนที่มีจิตอาสา ขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ทุกท่าน นักเรียนจากทุกโรงเรียนที่ให้การสนับสนุน ให้โอกาส ให้กำลังใจ ให้ข้อคิด ที่เป็นประโยชน์ต่อคณะกรรมการนักเรียน เขตพื้นที่การศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง เป็นอย่างสูง มาณโอกาสนี้ ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราลูกหลานทุกคน ต้องออกมาทำหน้าที่ ขอย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าทุกท่านช่วยกันทำความดี ขับเคลื่อนการทำความดีเพื่อสังคม ช่วยกันทำให้เมืองเชียงใหม่ เป็นเมืองน่าอยู่ เป็นมหานครแห่งชีวิตและความมั่งคั่ง ของเราชาวเชียงใหม่อย่างแท้จริง สวัสดีค่ะ
ขอให้นักเรียนทุกคนกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า พวกเรา ขอสัญญาว่า เราจะทำความดี เพื่อเชียงใหม่ ให้ต่อเนื่อง จะทำดี เพื่อบ้านเมือง และจะทำดี เพื่อทดแทนบุญคุณแผ่นดิน
คุณรู้จักจิตอาสามากน้อยแค่ไหน แพ็คถุงยังชีพ อ่านหนังสือให้คนตาบอด หรือปลูกป่าชายเลน งานจิตอาสายังมีอีกหลากหลาย และมีอะไรลึกซึ้งกว่าที่คุณคิด ธนาคารจิตอาสาและเพื่อนๆองค์กรอาสา ร่วมเปิดโอกาสให้คุณมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคม ผ่านเครือข่ายองค์กรจิตอาสาในหลากหลายรูปแบบกิจกรรม เลือกเวลาที่ใช่และกิจกรรมที่ชอบ กับโครงการเปิดโลกอาสาตอน งานเยียวยาและดูแล
โครงการโรงพยาบาลมีสุขค่ะเป็นโครงการอาสาสมัครในโรงพยาบาลนะคะเราก็จะเชิญชวนคนในสังคมค่ะเข้าไปเป็นอาสาสมัครในพื้นที่โรงพยาบาลค่ะคือขอบเขตเราคือตอนเราเริ่มทำตอนแรกเนี่ยเราก็จะทำกิจกรรมบนพื้นที่ที่ใกล้กับออฟฟิศเราเดินทางสะดวกเพราะว่างานอาสาสมัครโรงพยาบาลเนี่ยมันหนึ่งเนี่ยมันต้องการความไว้เนื้อเชื่อใจสองเนี่ยต้องการความถี่เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ต้องการความปลอดภัยสูงแล้วก็ความไว้เนื้อเชื่อใจสูงค่ะโรงพยาบาลที่เราเลือกก็คือโรงพยาบาลเด็กกับโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะแล้วก็เมื่อมันได้ผลมาแล้วเนี่ยเราก็จะขยายต่อเหมือนเป็นโมเดลอะค่ะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลต่างๆที่อยู่รอบนอกสามารถหยิบเอาไปใช้ได้เลย
อ๋อ เริ่มต้นแรกเป็นนักศึกษาฝึกงานค่ะ เลือกมาที่มูลนิธิกระจกเงา แล้วก็ลงมาที่โครงการโรงพยาบาลมีสุข อ๋อ ทำงานด้านนี้มาประมาณ หนึ่ง เดือนค่ะ วันนี้ได้เดือนหนึ่งพอดี เขาก็จะแนะนำหน้างานว่าเราต้องทำอะไรบ้าง อะไรอย่างงี้แต่ละวัน ก็จะล็อกลง สอง วัน ก็คือต้องมีการลงพื้นที่ที่โรงพยาบาลรามา แล้วก็โรงพยาบาลเด็ก
ขอบเขตคืองานหลักๆของเรานะคะงานอาสาสมัครในโรงพยาบาลเนี่ยก็คือหนึ่งเนี่ยสร้างความสุขได้ทันทีสองเนี่ยเป็นตัวเชื่อมโยงความสุขระหว่างอาสาสมัครกับผู้ป่วยผู้ป่วยกับเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์แล้วก็ผู้ป่วยกับผู้ปกครองนะคะแล้วก็สามเนี่ยเราคือเหมือนทำตัวเป็น เชื้อไวรัสความสุขค่ะเพิ่มความสุขให้กับคนในพื้นที่โรงพยาบาล
ก็จะไปทำกิจกรรม กับน้องๆที่โรงพยาบาลเด็ก แล้วก็โรงพยาบาลรามา คือเขาเป็นเด็กป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาล แล้ว คือ ในความเป็นอยู่ของเขาคืออาจจะเป็นด้วยแพทย์เองก็จะรักษาได้แค่ทาง กายอะค่ะ จะไม่รักษาทางใจได้มากเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ คือเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่เข้าไปช่วยในการลดความทุกข์ จากจิตใจตรงนั้น แล้วก็เพิ่มความสุขให้เขา
คือกิจกรรมนี้มันก็มีหลายวิธีการค่ะก็คือตั้งแต่กิจกรรมศิลปะกิจกรรมดนตรีกิจกรรมเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ยค่ะกิจกรรม ไอ ซี ที เพื่อผู้ป่วยในโรงพยาบาลกิจกรรมอะไรก็ได้ที่มันจะเข้าไป ลดช่องว่างของความทุกข์ให้ผู้ป่วยในพื้นที่โรงพยาบาลค่ะให้เขามีพื้นที่ของความสุขไปในบ้างในพื้นที่ที่ความเจ็บป่วยความตายแล้วก็ความที่มันหดหู่ที่ต้องอยู่คนเดียว ช่วงนี้เราก็ทำกิจกรรมอาสาสมัคร ไอ ซี ที เพื่อผู้ป่วยในโรงพยาบาล เพราะว่ายุคปัจจุบันเนี่ยมันมันจะก้าวไปสู่ยุค สามจุดศูนย์ ใช่ป่ะคะ เรื่องของสมาร์ทโฟน เรื่องอะไรอย่างเงี้ย เรากำลังทำการทดลองเพื่อที่จะใช้เทคโนโลยีค่ะเข้ามาเติมช่องว่างให้กับผู้ป่วยที่อยู่โรงพยาบาล เพราะว่าเราพบว่าผู้ป่วยที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยส่วนมากเป็นเด็กที่มาจากต่างจังหวัด
ไอ ซี ที จะมี ไอ ซี ที เพื่อผู้ป่วย ไอ ซี ที สำหรับเด็ก ก็คือว่าเป็นการนำเอา ไอ ซี ที เกี่ยวกับพวก เอ่อ คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต ทั้งหลายแหล่อะค่ะ
เขาต้องการอะไรเนี่ยต้องการเห็นหน้าพ่อแม่ที่อยู่ทางบ้านญาติพี่น้องครอบครัวหรือต้องการคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามที่จะใช้พวกสมาร์ทโฟนอย่างเช่นพวกแอปที่มันมีแบบเห็นหน้ากันเงี้ยมันได้เห็นแบบคนมันเหมือนแบบเออมันเหมือนคนไม่น่าจะเจอกันได้อะนะช่วงเวลาที่มันอยู่คนละที่อะไรเงี้ยแต่แบบมันมาเจอกันได้
จะมาเป็นมู อ่า อาสาสมัครที่มูลนิธิก็ไม่มีอะไรมากอะค่ะ ก็เข้าไปกรอกใบสมัคร อะไรอย่างงี้ แล้วก็เหมือนว่า ร่วมไปกับเรา คือขอแค่มีใจอะค่ะ
คือพื้นฐานนี่หนึ่งเนี่ยก็คือต้องมีใจแล้วก็มีเวลาสองอย่างข้อที่ควรที่จะนำพาตัวเองมาอะไรเงี้ยค่ะส่วนเรื่องทักษะต่างๆเนี่ยเราสามารถเรียนรู้กันได้ฝึกกันได้ค่ะแล้วก็การทำงานอาสาสมัครมันจะสกรีนคนที่แบบไม่มีใจพอหรือว่ามีเหมือนคล้ายๆว่ามีข้อจำกัดของตัวเองอะค่ะคือมันก็จะถูกสกรีนด้วยด้วยหน้างานที่เราไปเจอเอง
เกิดความเปลี่ยนแปลงกับตัวเอง ก็คือว่าเหมือนว่า ใน เหมือนเวลาที่เรามี อะไรบางอย่างที่เราทำไม่ได้ เรารู้สึกไม่สบายใจ พอเรานึกถึงน้อง ๆ ที่โรงบาลน่ะ คือเขามีรอยยิ้ม เวลาเราไปแต่ละครั้งเขาจะมีรอยยิ้มให้เราเสมอ น้องเขาก็เป็นหนักกว่าเรา บางทีเขาเหมือนเป็นมะเร็ง เป็น เอ่อ ที่แบบ เขาไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร แต่ว่าเขายังมีความสุขที่เขาอยู่ในโรงพยาบาลครับ เหมือนว่ามันก็ ตรงนั้นมันสะท้อนมาถึงจิตใจเราว่า เออ เป็นแบบนั้นเขายังอยู่ได้เลย แล้วเราล่ะมีครบทุกอย่างโตมาแล้ว ทำไมเราอยู่ไม่ได้ อะไรแบบ
ทำให้เราได้เรียนรู้และที่จะแก้ปัญหาที่เราเจอค่ะแล้วก็ทำให้เราอยู่กับความทุกข์อย่างมีความสุขมากขึ้นคือหมายถึงว่าใจเรามันละเอียดขึ้นยอมรับเรื่องของความทุกข์มากขึ้นแต่ความทุกข์มันไม่ได้หมดไปจากใจเรานะแต่หมายถึงว่าเราอยู่กับมันเป็นเออเข้าใจทุกข์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็พยายามที่จะหาวิธีการแก้ไขความทุกข์ของเราเนี่ยให้มันลดน้อยลงอืม
อืม
หนึ่งพลังใจ พาไทยพ้นวิกฤต
อาจจะท้อแท้ก็ว่าท้อแท้นะลูกแต่มันก็ต้องทำใจเนาะ <laughs> ทำไงได้นะภัยธรรมชาตินะลูก
มันก็เครียดอยู่เหมือนกันเลยนะห่วงบ้านแต่ก็ไปไม่ได้อืมมันก็ลำบากแต่เขาก็เลี้ยงดูอย่างดีเลยที่เนี่ยเนาะ
มันคงเป็นสิ่งเดียวมั้งที่เราเราจะหยิบยื่นให้เขาได้มากกว่าผมไปนั่งผัดข้าวกล่องหรือว่าผมไปนั่งตักทรายเงี้ยผมรู้สึกว่าการแสดงของผมก็ทำให้เขามีรอยยิ้มได้ก็เลยรู้สึกว่าเออเลือกที่จะมา
คิดว่าเราก็เป็นฟันเฟืองเล็กๆในสังคมนะครับก็คิดว่าถ้าเกิดจุดเล็กๆของเราเนี่ยสามารถทำให้คนมีความสุขได้สัก ครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยครับก็น่าจะเขาน่าจะมีกำลังใจในการที่จะสู้ต่อไป
เวลาสั้นๆที่เขาได้หัวเราะได้รอยยิ้มกันผมว่าแค่นี้ก็ก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับสะกิดต่อมความเครียดเขาหลุดออกไปแล้วให้เขาหัวเราะได้บ้างผมว่า สุดยอดเลยครับ
ละครใบ้จากเบบี้มา
ช่วยได้เยอะเลยค่ะ บางคนไม่ยิ้มก็ยิ้มได้ บางคนไม่หัวเราะก็หัวเราะได้ โดยที่ว่าไม่ต้องมีเพื่อนคุยด้วย
อยากให้เขาโชว์มายากล
วันนี้เราก็มาแสดงนะครับเพื่อบำบัดน้องๆพี่ๆเพื่อนๆที่น้ำท่วมนะครับตามศูนย์พักพิง
ก็เรียกว่ามาบริจาครอยยิ้มเสียงหัวเราะมันเป็นสิ่งที่พวกเราถนัดที่สุด แล้วก็มีค่าที่สุดสำหรับพวกเรานะครับเราก็รู้สึกว่าเอ้ยนี่แหละคือสิ่งที่มีค่าและแพงที่สุดสำหรับในชีวิตเรา
ทุกๆคนเนี่ยพอเวลาได้ รู้ว่าประเทศของเราเนี่ยมีปัญหาอย่างนี้คิดว่า แวบแรกเนี่ยไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ก็อยากจะช่วยเหลือนะครับหรือว่าแต่ว่าสำหรับพวกเราเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเราคงทนดูไม่ได้ที่เห็นคนที่ประสบภัยแล้วเราทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยมันก็เหมือนกับเราทำหน้าที่ของเราเนี่ยครับ
และนี่คืออีกหนึ่งพลังใจที่จะพาประเทศไทยให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ ขอบคุณสำหรับทุกพลังใจที่ให้ผู้ประสบภัย